เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน ชื่อเรื่อง แม่ค้าข้าวเหนียวหมูย่าง กลิ่นควันและต้นแบบจากยายริบบิ้น รุ่งเช้าตรู่ของทุกวัน เสียงพัดลมเก่าๆดังคลอไปกับเสียงไฟที่ลุกพรึบในเตาถ่าน เพื่อนของฉันลุกขึ้นมาจากที่นอนหลังเพิงเล็กๆ ข้างร้านเพื่อเตรียมของขาย หลังจากจุดไฟตั้งเตาย่างเสร็จ ข้าวเหนียวร้อนๆวางเรียงอยู่ในหวด หมูย่างหอมฉุย ไก่ย่างและปลาดุกย่าง ค่อยๆพลิกบนเตาถ่าน ควันพวยพุ่งจนลูกค้าแวะมาอุดหนุนทุกเช้าก่อนขึ้นรถไปทำงาน มันเป็นงานหนัก เพื่อนของฉันรู้ตั้งแต่วันที่ตัดสินใจเปิดร้านนี้ ขายทุกวันไม่มีวันหยุด เหมือนยายริบบิ้นที่ตั้งร้านอยู่หน้าอนามัยด่านใน ที่ตำบลด่านใน ร้านเล็กๆของยายริบบิ้นที่เปิดมานานหลายปี ยายริบบิ้นยังยืนหยัดแม้จะอายุมาก แม้จะเหนื่อยเหมือนกัน แต่ยายก็ยังสู้ต่อไป เพื่อนของฉันพยายามสู้เหมือนยายริบบิ้น แต่ความจริงมันหนักหนากว่าที่คิด เงินทุนหมุนไม่ทัน ของที่สั่งมาขายกองเต็มร้าน แต่เงินกลับไม่เหลือ โดนโกงสารพัด เจอคนเอาเปรียบคนหักหลัง เรื่องแบบนี้เพื่อนของฉันไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเองจนได้สัมผัสมันกับมือ เพื่อนฉันเคยท้อแท้ใจ นั่งคิดจะเลิกขายหลายครั้ง บางคืนแอบร้องไห้เพราะความเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง อุปสรรคแห่งการค้าขาย การเปิดร้าน มันไม่ใช่แค่ตั้งเตาแล้วขาย แต่เส้นทางของเพื่อนฉัน เต็มไปด้วยขวากหนามและบทเรียนราคาแพง โดนโกง เพื่อนฉันเคยโดนลูกค้าเอาเงินปลอมมาจ่าย หลายครั้งให้เชื่อแล้วหนีหายไป ของกอง หมูที่สั่งมา บางทีก็โดนโกงน้ำหนัก แถมยังต้องคัดของเสียทิ้งอีก เงินหมุนไม่ทัน วันไหนขายไม่ดี เงินทุนก็จมอยู่กับวัตถุดิบที่เสียได้ง่าย กดดันและขาดทุน บางวันขาดทุนก็ต้องกัดฟันสู้ ไม่ยอมถออดใจ แผลเป็นของการค้าขาย คือบทเรียนแห่งความแกร่ง แต่ถึงจะโดนอะไรหนักแค่ไหน เพื่อนฉันก็ไม่คิดยอมแพ้ ถ้าอยากเติบโตยิ่งใหญ่กว่าเดิม เราต้องเผื่อเงินไว้สำหรับการโดนโกงด้วย นั่นคือสิ่งที่เธอเรียนรู้จากประสบการณ์ กำลังใจจากต้นแบบ ทุกครั้งที่นั่งรถผ่านหน้าอนามัยด่านใน เห็นยายริบบิ้นยังยืนอยู่ตรงนั้น ตั้งร้านเหมือนเดิมทุกเช้า ขายของเหมือนเดิม ฉันก็ถามตัวเองว่า ยายยังไหวเลย แล้วเราจะถอยทำไม ชีวิตต้องมีแผล มันคือเรื่องธรรมดา และเพื่อนฉันเชื่อว่า แผลเหล่านี้จะทำให้เพื่อนฉันแข็งแกร่งขึ้นในวันข้างหน้า ชีวิตต้องมีแผลเพื่อแข็งแกร่งในวันหน้า เพื่อนของฉันย้ำเตือนกับตัวเองทุกวัน ขณะพลิกหมูย่างบนเตา เพราะเธอเชื่อว่าวันหนึ่งร้านเล็กๆของเธอจะอยู่ได้ ขายได้นานๆเหมือนที่ยายริบบิ้นทำให้เห็นมาหลายปี นี่คือ ห้า ข้อคิดที่ได้จากเรื่องราวนี้ หนึ่ง ความอดทนและความมุ่งมั่น เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงความอดทน และความมุ่งมั่นในการต่อสู้กับอุปสรรคของการค้าขาย แม้จะเจอความยากลำบาก เพื่อนของฉันก็ไม่ยอมแพ้และยังคงเดินหน้าต่อไป สอง การเรียนรู้จากประสบการณ์ เพื่อนของฉันเรียนรู้จากความผิดพลาดและอุปสรรคที่เจอ เช่น การโดนโกง การจัดการกับของที่กองเต็มร้าน และปัญหาเงินทุนหมุนเวียนไม่ทัน ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น และมีภูมิคุ้มกันในการทำธุรกิจ สาม กำลังใจจากต้นแบบ ยายริบบิ้นเป็นต้นแบบที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนของฉัน การเห็นยายริบบิ้นยังคงยืนหยัดขายของ แม้จะอายุมากทำให้เพื่อนของฉันมีกำลังใจที่จะสู้ต่อ สี่ การยอมรับความจริงของชีวิต เพื่อนของฉันเข้าใจว่าชีวิตต้องมีแผลเป็น และแผลเป็นเหล่านี้จะทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นในวันข้างหน้า การยอมรับความจริงนี้ทำให้เธอไม่ท้อแท้ต่ออุปสรรค ห้า ความหวังและการมองโลกในแง่ดี เพื่อนของฉันมีความหวังว่า ร้านเล็กๆของเธอจะอยู่ได้นานๆเหมือนร้านของยายริบบิ้น การมองโลกในแง่ดีนี้ เป็นพลังสำคัญที่ทำให้เธอสามารถก้าวผ่านความยากลำบากไปได้ ที่มา สาวน้อยหน้าใส เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่สอง ติดตามฟัง เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่สองได้ที่นี่ทุกวัน จนกว่าจะเลิกเขียนจ้า